เอ เอ็ม จี Package รอบคันหม้อน้ำเราเปลี่ยนใหม่เลย ชุดยางเราเปลี่ยนใหม่เลย กระจก Mercedes-Benz แท้นะครับ ทุกบานไม่เคยมีแตกแม้แต่บานเดียว แม็กคาวสันแท้นะครับ
ครับ
ห้องเก็บยางอะไหล่นะครับ สมบูรณ์นะครับ มียางอะไหล่ครบพร้อมนะครับผม ปลายท่อ เอ เอ็ม จี แท้นะครับ ยังเป็นหนังเดิมนะฮะนะครับแบบที่ด้านภายในเนี่ยค่อนข้างดี สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
สวัสดีครับพี่อาร์ต
สวัสดี วันนี้เรามากับรถ
Mercedes-Benz
อาร์ดับเบิลยู
ซี แอลเค
สองศูนย์แปด นะฮะ
คือมันเป็นตำนานที่เราทุกคนต้องเคยเห็นมันต้องเคยอยากได้มันมาเนาะ
อ่ะใช่แล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะ เราบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นรถที่ณวันนี้เนี่ยคนที่มี ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า นะฮะ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ จะเริ่มซื้อเข้าไปเป็นคู่ครองคู่กับเขานะฮะ เพราะว่ามันเริ่มจะเป็นรถเก็บแล้วนะวันนี้นะฮะ
โหคือมันหายากมากแล้ว
ใช่แล้วนะครับ
แล้วหายากเนี่ยต้องหาสภาพที่มันเก็บได้อีกนะ
อืม ใช่แล้วนะครับคันนี้ปีศูนย์สามนะครับ
ศูนย์สามรถยี่สิบปี
ใช่แล้ว
แต่สภาพแบบสิบปีอ่ะ
กริป
อ่าบอกเลยนะครับ
อ่าพี่บอกเลยว่ากริปนะฮะสำหรับรถคันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์คอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ ดูแลง่ายนะครับ อะไหล่เต็มตลาดนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะ อะไหล่เครื่องยนต์เต็มตลาดแน่นอนนะครับ
แล้วคันนี้มาพร้อมของเต็มคัน
ใช่แล้วนะ
ล้อแท้
โอ้
ช่วงล่างเปลี่ยนมาแล้ว
แน่นอน ชุดแต่งแท้ทั้งคัน อ่าต้องพูดอย่างนี้ครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันในห้องเครื่องกันดีกว่านะฮะ ว่าภายในห้องเครื่องสำหรับรถรุ่นนี้ เป็นยังไงนะฮะโช้คฝากระโปรงยังใช้ได้ปกตินะ อ่า ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับที่จะใช้ได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นเครื่องคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ ดูภายในนะ สวยสดนะครับ เนี่ยนะฮะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพนะฮะ
เพจยังอยู่ครับตัวหนังสือยังคม
อ่าใช้งานนะครับ อ่า นะครับสำหรับรถคันนี้ผมต้องบอกไว้เบื้องต้นนะครับ เป็นรถที่เก็บมาทุกรายละเอียดแล้วนะครับ เราก็เป็นคนที่ซื้อรถนะฮะ แลแลแบบเนี้ยนะ มาเนี่ยเราก็เข้าใจอยู่หนึ่งอย่างแล้วนะฮะว่าอุปสรรคของเขาที่ห่วงนั้นกันเนี่ยก็คือหัวใจหลักๆเลยนะฮะ ก็คือเรื่องเครื่องยนต์นะครับ แต่จะทำยังไงให้เครื่องยนต์ใช้ได้ทนทานนะฮะ แล้วยาวนานโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกังวลนะฮะ ก็คือเรื่องของความร้อนนะครับ
อืม
สำหรับรถรุ่นนี้ที่เราได้มาเนี่ยณวันนี้นะ เราจัดการเก็บรายละเอียดนะฮะของความร้อนใหม่เลยทั้งหมดนะครับผมคือหม้อน้ำเราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ชุดยางเราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ลูกค้าที่ได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปห่วงนะฮะไม่ต้องไปห่วงเรื่องความร้อนเลยนะสำหรับรถคันนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่เลยทั้งชุดนะครับ ระบบความร้อนทั้งหมด
ดูสภาพดิ ดูสภาพลูกยาง
อืม
ดูสภาพเนี่ย
นะครับ
โอ้โห ใหม่กิฟ
ใหม่มากนะฮะใหม่มากนะครับเราทำใหม่ให้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้
คือซื้อไปเก็บได้เลยใช้ได้เลย
ใช่แล้วใช่แล้วนะครับ
ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องความร้อนเหมือนคนอื่นเขากลัวกันนะครับ
อ่าใช่ใช่
ไม่ต้องไปนั่งทำเองให้เสียเวลา
ใช่ ถูกต้องนะฮะเรื่องนี้ที่เราบอกว่า เราจัดการเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสบายใจได้หายห่วง
คือรถปีประมาณนี้จะบอกว่ามันอยู่มาแล้วให้เป็นของเดิมเลยเนี่ย
เนาะ
โอ้โห ใช้ต่อไปเดี๋ยวก็โดนอยู่ดี
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับ จบจบ
จบจบนะฮะสำหรับรถคันนี้จบจบนะครับเรามาว่ากันในรายละเอียด อื่นกันบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งนะ เอ เอ็ม จี Package รอบคันนะครับชุดแท้นะครับเป็นชุด เอ เอ็ม จี แท้รอบคันเลยนะฮะสำหรับรถคันนี้
ไม่ไม่แต่งเป็นแสนนะ
อ่ะนี่แหละฮะ
เฉพาะชุดแต่งมันอะ
นะครับเจ้าของนี่ดูแลมาอย่างดีรถเขารักรถคันนี้มากนะต้องบอกก่อนเลยว่าดูแลมาดีมากนะครับกระจกนี่นะฮะต้องบอกเลยเป็นบานเดิมหมดเบนซ์ตั้งแต่บานหน้านะครับบานข้างนะครับ ทุกบานเป็นกระจก Mercedes-Benz แท้นะครับทุกบานไม่เคยมีแตกแม้แต่บานเดียวนะครับผมนี่นะฮะสีโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับค่อนข้างอยู่ใน ค่อนข้าง perfect นะครับ สำหรับรถคันนี้นะ มาพร้อมกับ แม็กคาวสันแท้นะครับ
เว็บแรกเนาะที่เราไปเห็นอย่างแรกคือแม็กแท้หรือเปล่า
ใช่แล้วนะครับ
อืม
มาพร้อมกับแม็กคาวสันแท้นะครับ
เพราะแม็กแท้เนี่ย
แท้นะครับสิบเก้านิ้วนะครับ
มีราคาเลยนะฮะ ไม่ได้ถูกถูก
ครับ พร้อมกับช่วงล่างนะครับโช้ค Bilstein นะครับสปริง เอช อาร์ นะครับผม นะครับ
เฉพาะล้อก็เป็นแสนแล้ว
ใช่แล้วเฉพาะล้อกับช่วงล่างนี่ก็น่าจะหมดไปเป็นแสนนะเรามาดูกันนะฮะที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับไฟท้ายนะครับรมดำนะฮะ
อ่ามันเป็น
เป็นไฟท้ายแต่งนะครับ
ตัวสปอร์ตอะ
อ่า
ไฟท้ายมันจะรมดำมานะครับ
นะครับ อ่าค่อนข้างสวยนะครับภายในท้ายนะครับห้องด้านท้ายนี่นะครับ มาพร้อมกับ นี่นะครับอยู่ครบ
อ่า ห้องเก็บยางอะไหล่ครับ
นะครับ ห้องเก็บยางอะไหล่นะครับสมบูรณ์นะครับมียางอะไหล่ครบพร้อมนะครับผม นะฮะ นะครับ นี่นะครับทางด้านหลังทั้งหมดนะครับ
อ่าตัวแผ่นกั้นฉุกเฉินยังอยู่
อ่าแผ่นกั้นฉุกเฉินก็ยังอยู่นะครับทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเนาะ เนี่ยยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับรถคันนี้รถคันนี้มาพร้อมกับปลายท่อ เอ เอ็ม จี นะครับ ปลายท่อ เอ เอ็ม จี แท้นะครับ
ทรงมันได้เรื่องจริงๆเลยเนาะ
อ่า
พอได้ปลายท่อได้กันชนได้สเกิร์ตมาเนี่ย
ครับผมเป็นชุดแท้มาทั้งหมดนะครับเนี่ยมีมาหมดเลยนะฮะทั้งหมดเลยนะครับได้ของอ่าได้ของจัดเขาเรียกว่าจัดเต็มมาเลยแหละว่าง่ายๆนะครับ
อืม
เรามาดูกันต่อนะครับว่าภายในเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าภายในรถคันนี้เนี่ย มีสภาพประมาณไหนนะครับ
เปิดประตูให้ดูก่อนครับ
อ่ะเรามาดูกัน
คันนี้เป็นกระจก hardtop แล้วนะ
อืม
คือมันจะไม่มีสันกระจกนะครับ
อ่า
จะไม่มีขอบกระจกตรงนี้
นะครับ ไม่มีขอบกระจกแล้วนะอ่าเป็น hardtop แล้วนะครับตัวนี้นะครับหนังยังเป็นหนังเดิมนะอ่าลองให้กล้องซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เบาะยังเป็นหนังเดิมนะผมผมแจ้งก่อนนะครับยังเป็นหนังเดิมนะฮะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะหนังเดิมนะครับไม่มีขาดนะ อ่ามีรอยยับของหนังแต่ไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดนะสำหรับรถรุ่นนี้คันนี้นะฮะดูนะฮะ นะครับ อ่านี่คือสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับผม
คือโหงานสมัยนั้นนะยุคนั้นเขาใช้ของดีมากเนาะพี่อาร์ตเนาะ
ใช่ใช่ใช่ บอกได้เลยนะฮะว่า วัสดุนะครับแบบที่ภายในเนี่ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับรถยุคในยุคนั้นนะยี่สิบปีเนี่ยเราถือว่าโอเคเลยนะ อืมนะครับเนี่ยนะครับคือสภาพโดยรวมนะที่เรา ให้ทางลูกค้าได้เห็นกันเลยนะฮะว่ารถเขาอยู่ในสภาพขนาดนี้ยี่สิบกว่าปีเนี่ยอยู่ในสภาพนี้ได้เนี่ยเราบอกได้เลยว่า โอเคละ นะ
เนาะ
โอเคนะ
ถือว่าแบบดูแลมาได้เป็นอย่างดี
อืม
ตัวนี้มีซันรูฟด้วยนะฮะ
นะครับ
มองจากกล้องเห็นปะ
อ่ะมีมีสลูปนะครับคือยังไงมันเป็นมันเป็นอะไรที่คู่กับกับ CLK อยู่แล้วที่ต้องมีเอาอย่างนี้เถอะเนาะ
อ่า แล้วรถสปอร์ตอ่ะพอมีมันก็สวยมาก
อ่ะถูกต้องนะครับสำหรับรถรถสปอร์ตยังมันก็ต้องมีนะฮะสลูปเนี่ยนะฮะ
แหมจริงๆบางทีก็อยากเก็บไว้นะ แต่ว่า ถ้าเก็บไว้เดี๋ยวมีคันใหม่มาก็
อ่ะไม่
คืออึดอัดอีกอะ
อ่ามันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละเรานะ
เพราะฉะนั้นเราก็ซื้อมาแล้วแล้วก็อยู่ที่เราพักหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็แบ่งกันครอบครอง
อืม ใช่ก็แบ่งกันครอบครองไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็หาคันใหม่มาเรื่อยๆสวยๆ
ใช่ครับ สำหรับรถคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปว่าราคากันด้านหน้ากันเนาะ
อ่ะ มาคุยกันเรื่องราคาพี่อาร์ตสำหรับ CLK ปี ศูนย์สาม
แบ่งกันครอบครองสำหรับรถคันนี้นะฮะเราแบ่งกันไปครอบครองแล้วกัน
เอา เอาออปชั่นมันมาก่อนพี่
นะ
เฉพาะชุดแต่งรอบคัน เอ เอ็ม จี เนี่ยแสนอยู่แล้ว
อ่ะมีแน่ๆ
แสนกว่า
นะครับ
แล้วก็ล้อกับช่วงล่างอีก อย่างน้อยๆแสนกว่า
อืม
เพราะอันนี้คาวสันแท้
มี ใช่แล้ว
นะครับ เฉพาะของแต่งเนี่ยสองแสนกว่าแล้วนะ
ครับ
อ่า แล้วก็ ราคา
อ่ะ สำหรับ Mercedes BENZ CLK คันนี้นะเราเปิดราคากันแบบว่าแบ่งกันใช้นะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
เฉพาะของแต่งไปประมาณ สองแสนกว่า
ไม่ข้ามห้าลองคิดดู
เท่ากับได้ รถคันนี้ในราคาแบบเบาๆ
อ่า
สภาพพร้อมเก็บ
ไม่ข้ามห้านะเอ๋ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ข้ามห้านะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะที่เราดิเพราะว่าในตลาดอะบอกได้เลยว่ามีนะฮะห้ากว่าก็มีนะครับแต่เราบอกเลยว่าสำหรับรถคันนี้นะฮะเราวาง เราวางราคาไว้แบ่งกันใช้
สำหรับคนที่สนใจนะครับ
อ่า
ราคา สี่เก้าห้า มาดูรถได้ที่อำเภอเมืองชลบุรี
ครับผม A P Home Car นะครับอยู่ในซอยเก้าบ้านสวนจังหวัดชลบุรี
มาง่ายๆครับ
อ่า
มาจากกรุงเทพลงทางด่วนมา สิบห้า นาที
ครับผม
มาจากพัทยามาจากระยองลงทางด่วนมา ห้า นาทีถึงเราเลย
อ่านะฮะ
อ่า สำหรับคนที่อยากดูละเอียดละเอียดนะครับ แล้วไม่มีเวลามาดูสามารถวิดีโอคอลมาดูเราได้
ใช่ครับ
เนาะ แต่ว่าซื้อรถประมาณนี้จริงๆรถปีขนาดนี้อยากให้มาดูด้วยตาตัวเองเนาะ
สำหรับรถคันนี้นะเก็บก็ได้ขับก็หล่อนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับ
หลายๆคนนะครับสำหรับ วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ หรือว่าวัยกลางคนซื้อเก็บได้เลย
ใช่ครับ
สำหรับพี่ๆบางคนอยากได้สมัยวัยรุ่นวันนี้เป็นวันที่ควรจะซื้อแล้ว
ใช่ครับด้วยราคา มัน
ผมว่าป้ายแดงน่าจะมีเกือบห้าล้าน
ด้วยราคาที่อืมต้องบอกว่าอืมนะฮะสำหรับวันนี้นะ
เหลือแค่ไม่ถึงห้าแสน ไม่เก็บวันนี้จะไปเก็บวันไหน
ต้องบอกอย่างนั้น ใช่ครับ
วันต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินจะหาซื้อมันได้นะ เพราะว่า
ใช่นะครับ
รถสวยๆเขาไม่เก็บกันแล้ว
จริงๆแล้วถามว่ามันด้วยด้วยด้วยไอ้นี่ของมันนะด้วย energy ของมันเลยนะสำหรับรถรุ่นนี้นะคนชอบชอบจริงเลยนะต้องพูดอย่างนี้นะครับ
อ่าใช่ครับคนชอบชอบจริงเลย
สำหรับคนชอบชอบจริงอ่านะฮะบอกได้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นรถที่ค่อนข้างขับ สบายนะเห็นในสภาพอย่างนี้นะ
อืม
นี่เห็นในสภาพอย่างนี้นะ
เมื่อกี้ขับมาแล้วรู้สึกเลย
เป็นรถที่ขับดีมากนะ
ขับดีมาก
อ่าเป็นรถที่ขับดีมากนะต้องบอกอย่างนี้ครับ
อ่ะ
อ่า
งั้นถ้าสนใจนะครับ โทรหาผมหรือพี่อาร์ตก็ได้นะครับ สำหรับเบอร์ผมนะฮะ เอนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สอง แปด หก ห้า ครับ
ครับผมอาร์ตครับศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หก เก้า เก้า แปด สามนะครับ
แล้วมาเจอกันที่เต็นท์เราเนาะพี่อาร์ตเนาะ
ใช่ครับผม
มาดูให้พอใจเลยนะครับ อยากดูมุมไหนเปิดดูได้หมดเลย
อ่า รถเราทุกคันนะครับไม่ใช่ว่าแค่มาดูนะฮะเรามาทดลองขับกันนะครับ
ถ้าชอบไปลองขับด้วยกัน
ครับผมถูกใจ
นะครับ เดี๋ยวเราพาลองขับ
นะครับรับประกันความถูกใจนะครับ
แล้วรถอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เนื้อคู่จริงๆได้ไปครอบครอง เพราะเราก็อยากให้ไปอยู่ในคนที่แบบรักรถเนาะ
อืม ใช่ครับ
อ่ะ โอเคครับ
นะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวมีอะไรโทรมาหรือว่ามาที่เต็นท์เลยก็ได้
โอเคนะครับฝากไว้นะครับสำหรับรถสวยคันนี้นะครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับ